หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นฟุตบอลมันๆไปด้วยกันแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีข่าวซื้อขายนักเตะและข่าวภายในทีมมาฝากกันเช่นเดิมในช่วงโค้งสุดท้าย ค่ำคืนนี้พลพรรคผีแดงอย่าลืมอยู่เชียร์ทีมรักในเกมพบสเปอร์เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ไลฟ์สดเวลาประมาณ 4 ทุ่ม เจอกันที่แมนยูสู้ตายทั้งในเพจและช่องครับ อยู่กับคุณแนทดูบอลกับแนทและผมอ๋องแมนยูสู้ตายเช่นเดิมภาคสดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนาม เริ่มกันที่ข่าวแรกพี่ฮวนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนฮวนมาต้ามิดฟิลด์พี่ใหญ่ในห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสรไปครอง มาต้าลงเล่นไป 2 นัดในเกมฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพทำไป 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แต่ยังไม่มีชื่อในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ปัจจุบันฮวนมาต้าอายุ 32 ปีมีสัญญากับทีมถึงเดือนมิถุนายนปี 2021 และมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี พี่ฮวนย้ายร่วมทัพปีศาจแดงในยุคเดวิดมอยส์ปี 2014 ถือเป็นนักเตะผู้เป็นที่รักของแฟนๆแมนยูไนเต็ดติดทีมชาติสเปนไป 41 นัดทำไป 10 ประตู ผีลุยทาบโอคัมโปสตัวเลือกตำแหน่งปีกขวา รายงานจาก ESPN ออกตัวแรงว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์เพื่อซื้อลูคัสโอคัมโปสปีกตัวเก่งของเซบีย่ามาเสริมทีม หลังข่าวเจดอนซานโชยังเงียบอยู่ ปีกวัย 26 ปีทำไป 17 ประตูเมื่อซีซั่นก่อนและมีผลงานโดดเด่นกับต้นสังกัด พาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครอง ทีมงานแมวมองยูไนเต็ดได้ซุ่มดูฟอร์มของโอคัมโปสมาสักระยะหนึ่งแล้ว ด้วยความที่เขามีความหลากหลายในการเล่นทำให้ยูไนเต็ดประทับใจ หวังดึงเข้ามาเป็นตัวเลือกในผู้เล่นเกมรุกของทีมโอเลกุน่าโซชา โอคัมโปสนั้นถนัดเล่นปีกขวามากที่สุดแต่สามารถขยับไปเล่นปีกซ้ายได้เช่นกัน ผีปิดดีลคว้าเอดิสันคาวานี่สำเร็จ รายละเอียดการปิดดีลเอดิสันคาวานี่กองหน้าระดับพระกาฬทีมชาติอุรุกวัย เริ่มจากนักข่าวท้องถิ่นจากอุรุกวัยอย่างเซบาสเตียน จิโอวานเนลลี่และโรดิโก โมเรโนสองนักข่าวระดับสูงยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญา 2 ปีกับเอดิสันคาวานี่ โดยนักเตะจะบินมาที่อังกฤษในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม ด้านโมฮัมเหม็ดบูฮับซี่นักข่าว tier หนึ่งจาก RMC Sport สื่อฝรั่งเศสก็ยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเอง หลังจากนักข่าวอุรุกวัย 2 คนออกตัวเบื้องต้นเป็นรายแรกๆ ข้อมูลนั้นตรงกันคือนักเตะจะเซ็นสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2022 การตรวจร่างกายจะมีขึ้นในเวลาต่อจากนี้ และคาวานี่พร้อมลงดวลกับเปแอสเชอดีตต้นสังกัดในวันที่ 20 ตุลาคม จิมไว้นักข่าวจาก Sky Sport ระบุว่าคาวานี่จะรับค่าเหนื่อยที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ฝั่งเจลูก้าดิมาเซลนักข่าวที่รายงานว่าแมนยูไนเต็ดสนใจคาวานี่เป็นคนแรกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาระบุว่าการที่เรอัลมาดริดขายบอร์คามอยูเราให้ทีมหมาป่าโรม่าทำให้พวกเขาเก็บลูก้าโยวิชไว้ ยูไนเต็ดจึงตัดสินใจปิดดีลเอดิสันคาวานี่แทน ทั้งโยวิชและคาวานี่เป็นตัวเลือกของโอเลกุนาโซชาก่อนหน้านี้ ก่อนที่ปีศาจแดงจะลงเอยปิดดีลคว้ากองหน้าวัย 33 ปีไซมอนโซนนักข่าว tier หนึ่งจาก BBC เป็นอีกคนที่อัปเดตในดีลนี้ระบุว่ายูไนเต็ดมองว่าอายุคาวานี่ไม่ใช่ปัญหา และประสบการณ์ของเขาจะช่วยพัฒนาผู้เล่นที่อายุน้อยในทีมของโอเลกุนาโซชา ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโนก็มาเช่นกันครับ เปิดเผยว่าเงื่อนไขส่วนตัวนั้นผ่านฉลุย ส่วนแซมวอลเลสจากเทเลกราฟอัปเดตว่าโอเลกุนาโซชาและเอ็ดเวิร์ดต้องการพูดคุยกับคาวานี่ด้วยตัวเองก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในเวลาต่อจากนี้ รายงานจากเดอะการ์เดียนกล่าวเสริมว่าจริงๆแล้วเอเย่นของเอดิสันคาวานี่นั้นได้พูดคุยกับเบนฟิก้าและแอตเลติโกมาดริดด้วย แต่ดีลต้องหยุดชะงักไป เพราะว่าทั้งสองทีมนั้นไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าส่วนแบ่งเอเย่นแต่แมนยูเต็ดยินดีที่จะจ่าย 10 ล้านยูโร ให้กับวอลเตอร์ กูเยลโมเน่เอเย่นส่วนตัวของเอดิสันคาวานี่สำหรับเอดิสันคาวานี่สามารถเล่นในทางกองหน้าตัวเป้าปีกซ้ายและปีกขวาถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในแผงเกมรุกครับปิดดีลกองหน้ามาได้อีกคนครับที่เหลือก็ต้องติดตามเรื่องของปีกขวาอย่างจอร์นซานโช หรือตัวเลือกอื่นๆถ้าไม่ได้ก็ต้องสู้ศึกด้วยขุมกำลังที่มีไปก่อนแต่ถ้าเราได้ปีกขวาคนใหม่ก็จะได้เฮและร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันในวันถึง2วันสุดท้ายครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์ปิดดีลคาวานี่เมื่อคืนช่วงดึกตี 1ถึงตี 2ที่เพจแมนยูสู้ตายและช่อง YouTube ดูบอลกับนัทครับก็ติดทุกดีลไปกับพวกเราถ้าคุณหลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดด้วยหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย